Emmaus Bible Course was launched in two thousand sixteen, driven by a vision to equip believers with the Word of God and lead them to experience a victorious, fruitful, and purposeful life that God has made available through the finished work of Jesus Christ.
หลักสูตร เอมมาอูส ได้เริ่มเปิดในปี สองพันสิบหก ด้วยหัวใจและนิมิตที่ต้องการตระเตรียมผู้เชื่อด้วยถ้อยคำของพระเจ้า และนำพวกเขาไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะ การเกิดผลและจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ผ่านการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
This course will deepen your understanding of God's Word, strengthen your faith, and empower you to live out your Christian life with confidence and great effectiveness.
หลักสูตรนี้จะทำให้คุณเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เสริมกำลังความเชื่อ ส่งเสริมให้คุณดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความมั่นใจและเกิดผลอย่างมากมาย
Through comprehensive and engaging lessons, as well as practical insights, we aim to foster a transformative relationship with God and a tangible expression of faith.
ผ่านบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นภาพในมุมกว้างที่น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริง โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และกล้าแสดงความเชื่อของคุณในลักษณะที่ผู้อื่นสามารถมองเห็นและรับรู้ได้
You will be set free from the fruitless system of self-dependence and learn how to walk in the power and blessings of the new covenant through subjects like understanding the covenants of law and grace and righteousness in Christ.
คุณจะเป็นอิสระจากระบบการพึ่งพาตัวเองที่ไม่เกิดผล และจะได้เรียนรู้ที่จะเดินในพลังและพระพรของพันธสัญญาใหม่ ผ่านวิชาต่างๆ อย่างเช่น ทำความเข้าใจกับพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติและพระคุณ และความชอบธรรมในพระคริสต์
You will also learn truths that can set you free from the poisons that destroy your heart through subjects like spirit, soul, and body, and whole heart.
คุณจะได้เรียนรู้ความจริงที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากพิษที่ทำลายหัวใจของคุณ ผ่านวิชา วิญญาณ จิตใจและร่างกาย และความสมบูรณ์ของหัวใจ
Be equipped to guard yourself against deception by learning how to correctly understand and interpret the Bible through subjects like Bible interpretation and biblical worldview.
คุณจะได้รับการตระเตรียมให้ป้องกันตัวเองจากการถูกหลอก ด้วยการเรียนรู้การตีความหมาย และทำความเข้าใจกับพระคัมภีร์ให้ถูกต้อง ผ่านวิชาการตีความหมายพระคัมภีร์ และมุมมองตามแนวทางพระคัมภีร์
Our online Bible course offers every believer from all walks of life the opportunity to grow in their relationship with Christ, live the life God designed for them, and fulfill their God-given purpose in this life.
หลักสูตรพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา ได้เปิดโอกาสให้ผู้เชื่อทุกคนจากทุกอาชีพได้เติบโตขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับพระคริสต์ ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้สำหรับพวกเขา และทำตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ามอบให้
Register today and prepare to embark on an adventurous journey in God's plan for your life.
ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้และเตรียมพร้อมที่จะก้าวออกไปตามแผนการอันน่าตื่นเต้นของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
The Bible tells us very clearly
เพราะอย่าลืมว่าพระคัมภีร์เนี่ยบอกกับเราอย่างชัดเจน เลย
that Christ redeemed us from the curse
ว่าพระคริสต์ไถ่เราแล้วจากคำสาป แช่ง
so that the blessing can come upon us.
เพื่อที่พระพรของพระเจ้าจะได้มาอยู่เหนือชีวิตของ เราแทน
The Bi- the Bible also says we have been blessed with all kinds of blessings in Christ.
พระคัมภีร์ยังบอกว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณนานับประการในพระเยซูคริสต์
And so it's okay to talk a lot about the blessing of God.
ดังนั้นการที่เราจะพูดถึงเรื่องพระพรที่พระเจ้าอวยพรเราเยอะๆเนี่ยก็ไม่น่าจะผิดไหม
But it must be from the framework or in the framework of the finished work of Christ.
เพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องพูดหรือว่าสอนออกไปจากขอบเขตหรือพื้นฐานการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, whether you realize it or not, we are in the final month of this year.
ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้สึกว่ามันรวดเร็วไหมตอนนี้เรามาถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้กัน แล้ว
And we do hope that since the beginning of this year, this channel has been a blessing to you in bringing the Word of God.
เราก็หวังว่าตลอดทั้งปีนี้เนี่ยช่องพันธกิจรับใช้การสอนของเราในช่องนี้เป็นพระพรให้กับทุกๆคนนะครับ
If this has impacted your life, please share your testimony with us.
ดังนั้นถ้าการแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าของเรานั้นเป็นสิ่งที่เป็นพระพรกับคุณยังไงอย่าลืมที่จะเล่าคำพยานให้เราฟังด้วยนะครับ
You know, even though you just see, uh, just two of us here on the screen, but there are many people working behind the scenes.
เพราะว่าหน้าจอคุณอาจจะเห็นเราแค่สองคนเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังมีทีมงานมากมายเลยที่ทำการจัดทำวิดีโอตรงนี้
So this YouTube channel, this, these videos would not be possible without our team.
วิดีโอการสอนตรงนี้หรือว่าช่อง YouTube นี้ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีทีมงานของ เรา
So your testimony would greatly encourage them as well.
คำพยานของคุณก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยเหมือน กัน
Uh, you can share it, uh, in the comment section, or you can even email, email us.
คุณสามารถที่จะเขียนลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้หรือว่าจะอีเมลมาหาเราก็ได้นะครับ
You know, you can find the email address right underneath this video in the, in the description.
แล้วก็ที่รายละเอียดด้านล่างของวิดีโอตรงนี้เนี่ยก็จะมี อีเมลของเราที่คุณสามารถจะติดต่อมาหาเราได้
Also, you have seen the announcement, sign up for Emmaus Bible Course. Don't hesitate.
คุณก็ได้ยินการประกาศไปแล้วนะคะว่าตอนนี้หลักสูตรการศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ของ Emmaus กำลังเปิดรับสมัครอยู่ยังไงอย่าลังเลใจเลยนะครับ
You know, also we are releasing two books very soon.
แล้วก็หนังสือสองเล่มเรากำลังจะเสร็จเรียบร้อยเร็วๆนี้แล้วนะครับ
Uh, one is for new believers,
เล่มหนึ่งเนี่ยสำหรับผู้เชื่อใหม่
uh, and another one is our daily devotional.
แล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นการศึกษาพระวจนะประจำวัน
So get it for yourself, get it for your loved ones.
คุณสามารถที่จะสั่งจองล่วงหน้าได้ในตอนนี้ไม่ว่าจะสำหรับตัวคุณเองหรือว่าสำหรับคนที่คุณรักก็ได้ นะครับ
Because filling our lives with the Word of God is the key to victory.
เพราะว่าการเติมเต็มชีวิตของเราด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำทุกวันนั้นถือว่าเป็นกุญแจสำหรับชัยชนะ
You know, we cannot get too much of the Word of God.
ไม่ว่าเราจะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ามากขนาดไหนก็ไม่มีทางที่จะบอกว่ามันมากเกินไป ได้
You know, in this world filled with negative things,
เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยสิ่งไม่ดีคำพูดไม่ดีเรื่องไม่ดี มากมาย
it is important for us to fill our lives with the truth.
ดังนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมากๆที่เราจะต้องเติมเต็มชีวิตของเราทุกๆวันด้วยถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้า
All right. This week we are talking about the restoration of the blessing.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังพูดถึงการกู้คืนแห่งพระพร
In fact, this, this statement right here defines the gospel of Jesus Christ.
เพราะว่าจริงๆประโยคตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกถึงการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
Understanding the blessing according to the Bible
การที่เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าพระพรจากแนวทางของพระคัมภีร์
will help you understand the redemptive work of Jesus Christ.
ก็จะเป็นการช่วยให้คุณสามารถเข้าใจการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ได้มากขึ้นด้วย
You know, I've heard some, uh, uh, some preachers or Christians say this.
ผมก็ได้ยินนักเทศน์หรือว่าคริสเตียนบางคนได้บอกว่า
Well, Jesus did not come for just to bless us. He came to save us.
พระเยซูไม่ได้มาเพื่อจะมาอวยพรเราหรอกพระองค์มาเพื่อจะช่วยเราให้รอด
You know, that's a, that's a statement that's, that's coming out of ignorance of the scriptures.
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นประโยคที่พูดออกมาด้วยความไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับความจริงของพระคัมภีร์
Because they see blessing only in terms of material things.
เพราะเขาเข้าใจว่าพระพรตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของ เท่านั้น
You know, what they don't realize is that the salvation is a blessing.
แต่สิ่งที่เขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจก็คือความรอดก็ถือว่าเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเรา
Righteousness in Christ is a blessing.
การที่เราได้เป็นคนชอบธรรมแล้วในพระเยซูคริสต์ก็ถือว่าเป็นพระพร
To become a child of God is a blessing.
การได้มาเป็นลูกของพระเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระพร ด้วย
To have our sins forgiven forever is a blessing.
การที่พระเจ้าได้ทรงอภัยให้กับความบาปของเราตลอดไปก็เป็นพระพร
Uh, to be filled with the Holy Spirit is a blessing.
การที่ชีวิตบนโลกนี้ของเราเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นพระพร
To have our identity in Christ <laughs> is a blessing.
การที่ตอนนี้เรามีตัวตนใหม่อยู่ในพระเยซูคริสต์ก็ถือว่าเป็นพระพร
So in the light of that, It's okay to say Jesus died on the cross and paid the price to bless us.
ดังนั้นการที่เราเข้าใจตรงนี้และเราจะบอกว่าพระเยซูคริสต์ตายบนกางเขนเพื่อที่พระองค์ต้องการจะอวยพรเราก็ถือว่าไม่ผิดนะ
And so the blessing is not just a car, a house, or a good job.
เพราะพระพรของพระเจ้าตรงนี้ไม่ได้หมายความแค่เฉพาะเรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องของการมีความอำนวยสะดวกต่างๆในชีวิตเท่านั้น
You know, according to the Bible, the scope of the blessing is it covers every area of our life, physical and spiritual.
ถ้าเราดูจากความหมายของพระคัมภีร์เราจะเข้าใจว่าคำว่าพระพรตรงนี้เนี่ยครอบคลุมไปทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นชีวิตทางฝ่ายกายภาพและก็รวมไปถึงชีวิตทางฝ่ายวิญญาณ ด้วย
You know, I've also heard some Christians complain about some churches
และผมก็ได้ยินคริสเตียนบางคนต่อว่าคริสตจักรบาง แห่ง
and say, well, this church only talks about the blessing of God.
บอกว่าคริสตจักรเนี้ยพูดถึงแต่เรื่องพระพรของพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น
And uh, if that criticism is because they are only teaching about material blessing, okay, I can understand that, that complaint.
คือถ้าบ่นตรงนั้นเนื่องจากว่าคริสตจักรแห่งนั้นเนี่ยสอนแต่เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งทางด้านวัตถุอย่างเดียวผมก็เข้าใจ
You know, but when the, when a church teaches about the blessing biblically,
แต่ถ้าคริสตจักรไหนก็ตามที่เขาสอนเรื่องของพระพรที่ตรงกันกับความหมายของพระคัมภีร์อย่างแท้จริง
then it's good because it includes the redemptive blessings we have in Christ.
นั่นก็ถือว่าเป็นการสอนที่ดีถูกไหมเพราะว่าการสอนแบบนั้นเนี่ยได้ครอบคลุมไปถึงเรื่องของการไถ่ที่เราได้รับมาในพระเยซูคริสต์ ด้วย
And so no church or no preacher can say, well, I don't, I don't talk about blessing too much. You know.
ก็คงไม่มีนักเทศน์คนไหนหรือผู้นำคนไหนที่จะบอกว่าโอ้พูดถึงเรื่องพระพรมากเกินไปละ
Actually, if we talk about the blessing in the context of redemption,
เพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องของพระพรที่อยู่ในบริบทของการไถ่
then that's the right way to teach the Word of God.
นั่นก็คือวิธีที่ถูกต้องในการสอนเรื่องพระพรตามแนวทางของพระเจ้า
Because don't forget, the Bible tells us very clearly
เพราะอย่าลืมว่าพระคัมภีร์เนี่ยบอกกับเราอย่างชัดเจน เลย
that Christ redeemed us from the curse
ว่าพระคริสต์ไถ่เราแล้วจากคำสาป แช่ง
so that the blessing can come upon us.
เพื่อที่พระพรของพระเจ้าจะได้มาอยู่เหนือชีวิตของ เราแทน
The Bible, the Bible also says we have been blessed with all kinds of blessings in Christ.
พระคัมภีร์ยังบอกว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณนานับประการในพระเยซูคริสต์
And so it's okay to talk a lot about the blessing of God.
ดังนั้นการที่เราจะพูดถึงเรื่องพระพรที่พระเจ้าอวยพรเราเยอะๆเนี่ยก็ไม่น่าจะผิดไหม
But it must be from the framework or in the framework of the finished work of Christ.
เพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องพูดหรือว่าสอนออกไปจากขอบเขตหรือพื้นฐานการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
And so yesterday we learned
เมื่อวานนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไป
that the word bless means to bestow something good upon someone.
ว่าคำว่าอวยพรหมายถึงว่าเรามีความปรารถนาที่อยากจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่ง
You know, so when God blesses us,
ดังนั้นเมื่อพระเจ้าอวยพรเรา
it means that God gives us everything that He says is good.
นั้นหมายความว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรง อวยพรเราหรือให้สิ่งดีๆทั้งหมดกับเรา
And God should know what is good because He is a good God.
เพราะพระเจ้าก็น่าจะรู้แหละว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี
See, only God can perfectly define and show us what good is.
แล้วก็มีเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถให้คำนิยามกับเราหรือบอกให้เรารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ
We also learned that originally God created man in his own image, both male and female.
เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาทั้งผู้ชายและผู้หญิง
And the first thing he did was he blessed them.
แล้วอย่างแรกเลยที่พระองค์ได้ทำก็คือพระองค์ทรงอวยพรพวก เขา
He gave them everything that is good.
พระองค์ได้ให้สิ่งดีๆทั้งหมดกับพวกเขาทั้งสอง คน
You know, that is the heart of God.
นั่นก็คือหัวใจของพระเจ้า
So what happened when Adam and Eve sinned?
แล้วเกิดอะไรขึ้นตามมาเมื่ออาดัมกับเอวาได้ทำบาป
Well, here's what happened. They were disconnected from that blessing.
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชีวิตของพวกเขาได้ถูกตัดขาดจากพระพรของ พระเจ้า
In other words, they were disconnected from everything that God said is good.
คือชีวิตของเขานั่นน่ะไม่ได้มีสิ่งที่ดีๆที่พระเจ้าเคยให้กับเขาเนี่ยอยู่ในชีวิตอีกต่อไป
They disconnected from God's goodness.
เป็นเพราะว่าเขาทั้งสองคนเลือกที่จะเอาตัวเองออกไปจากความดีของ พระเจ้า
You know, think about this. Before the fall,
ก่อนการล้มลงในความบาป
they were in an abundant garden called Eden.
มีสวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็คือสวนเอเดน
And the blessing is not just the abundance.
และพระพรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในสวน เท่านั้น
The greater blessing is they can walk and talk with God.
พระพรที่ดีงามยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือพวกเขามีสิทธิ์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเดินแล้วก็คุยกับพระเจ้าได้ทุกๆวัน
That was good for them.
อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีสำหรับ เขา
When they fell, they were disconnected from that blessing.
แต่เมื่อเขาได้ล้มลงในความบาปเท่ากับเขาเอาตัวเองออกไปนอกพระพรนี้
Man fell from that place of the original blessing.
มนุษย์เองก็เลยหล่นออกมาจากตำแหน่งหรือจุดแห่งพระพรดั้งเดิมตรงนั้นไป
And ever since the fall of man,
ตั้งแต่การล้มลงในความบาปของมนุษย์
man has been trying to get back to that place of goodness, to that place of blessing.
มนุษย์ก็พยายามทุกวิถีทางเลยที่จะเอาตัวเองกลับมาสู่ในจุดที่เป็นสิ่งที่ดีของพระเจ้าหรือจุดแห่งพระพรของพระองค์
You know, we have invented religion
ก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยได้คิดหลักของศาสนาขึ้นมา
so that we can reconnect to that blessing.
เพราะด้วยความเข้าใจว่าจากหลักของศาสนาจะทำให้เราได้กลับมาอยู่ในจุดของพระพรนั้นอีกครั้งหนึ่ง
Notice that man has invented all kinds of things in this world
มนุษย์เองก็ได้คิดค้นถึงหลายสิ่งหลายอย่างในโลกใบนี้
with the goal to make our life good,
ด้วยเป้าหมายว่าอยากจะทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นดีขึ้น
to create a good life.
เพื่ออยากจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นมา
Why? Because why, why is that pursuit so strong in mankind?
ทำไมมนุษย์ทุกคนในโลกของเราเนี่ยจึงพยายามมุ่งแสวงหาอยากจะมีชีวิตที่ดีล่ะ
Because instinctively we know that we were created for good.
เพราะว่าโดยสัญชาตญาณลึกๆที่อยู่ภายในใจของเราทุกคนเนี่ย เรารู้ว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งที่ดี
We were created for the blessing.
เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพระพรของ พระเจ้า
But none of these things that we invent can take the place of knowing God.
แต่สิ่งต่างๆที่มนุษย์ได้คิดขึ้นมาวิธีต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถจะนำมนุษย์กลับมาสู่ประสบการณ์ดั้งเดิมกับพระเจ้าได้
Because the very foundation of the good life,
เพราะว่าพื้นฐานสำหรับชีวิตที่ดี นั้น
the very foundation of the blessing
พื้นฐานที่ดีสำหรับพระพรของพระเจ้านั้น
is knowing God.
คือการได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระอง ค์
And so that's what man has been doing <laughs> ever since the fall.
แล้วจริงๆอันนี้มันก็คือสิ่งที่มนุษย์ทั่วโลกเนี่ยพยายามจะทำมาตลอด เลย
You know, one of the things that the scripture clearly shows us is this,
แล้วอย่างหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยกับเราอย่างชัดเจนก็ คือ
that when Adam and Eve fell,
เมื่ออาดัมกับเอวาล้มลงในความบาป
all mankind fell.
ทำให้มนุษยชาติทุกคนนั้นน่ะล้มอยู่ในความบาปนั้นไปด้วย
Look at the book of Romans chapter three, verse twenty-three.
อยากจะให้เราได้ดูในโรมบทที่สามข้อยี่สิบสาม
This is an amazing statement that pretty much defines the state of the world and humanity.
ตรงนี้เป็นประโยคที่มีความสำคัญมากๆซึ่งเป็นการอธิบายให้เห็นว่าตอนนี้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยอยู่ในสถานภาพ อย่างไร
It says, for all have sinned and fallen short of the glory of God.
เพราะว่าทุกคนได้กระทำบาปและเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้า
Now notice in the English version it says, we fall short.
ให้เราดูจากฉบับภาษาอังกฤษบอกว่าเราไปไม่ถึง
We lost something.
คือแสดงว่าเราสูญเสียอะไรบางอย่าง ไป
It means we fell from a certain place.
นั้นหมายความว่าเราเองเนี่ยหล่นลงมาจากที่ใดที่หนึ่ง
You know, we were, it, it means that we were in a certain place before and then we fell.
นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้เราเคยอยู่ในที่ใดที่หนึ่งแล้วเราก็หล่นลงมาจากที่แห่งนั้น
We are no longer in that place anymore.
เท่ากับว่าเราไม่ได้อยู่ในที่แห่งนั้นไม่ได้อยู่ในจุดนั้นอีก แล้ว
See, that's what happened when Adam and Eve fell.
นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่ออาดัมกับเอวาได้ล้มลงในความ บาป
They fell from that place of blessing.
เขาเองก็ได้หล่นลงมาจากพระสิริของพระเจ้าหรือว่าจุดแห่งพระพรของ พระเจ้า
And they forfeited, the Bible here says, the glory of God.
พระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าเขาก็เลยเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้าคือไม่มีพระสิริของพระเจ้าอีก
See,
แล้ว
I want you to see this, that the blessing is what connects you to the glory of God.
ผมอยากจะให้คุณได้เห็นความจริงตรงนี้ก็คือพระพรนี่แหละที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงคุณหรือเชื่อมต่อคุณกับสง่าราศีของพระเจ้า
To be filled with the sin nature is not the glory of God.
การที่มนุษย์นั้นมีธรรมชาติของความบาปอยู่ในชีวิต มนุษย์คนนั้นเนี่ยจึงไม่ได้มีสง่าราศีของพระเจ้า เลย
To live under the curse is not the glory of God.
หรือว่าการที่มีชีวิตอยู่ภายใต้ความบาปก็ทำให้มนุษย์คนนั้นไม่มีสง่าราศีของ พระเจ้าด้วย
You know, our spirit, our lives were created to display the glory of God originally.
พระวิญญาณของเราจริงๆร่างกายของเราด้วยที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้าเพื่อพระสิริของพระองค์
You know, and we fell from that place.
และเราเองก็ หล่นลงมาจากจุดนั้น
And because we fell, that's the reason Jesus came.
แล้วเป็นเพราะว่าเราเนี่ยหล่นลงมาจากจุดนี้นี่คือเหตุผลที่พระเยซูจำเป็นต้องมา
So that he can pick us up again and put us back to where we belong.
เพื่อพระองค์จะได้ดึงเราเนี่ยให้ลุกขึ้นมาจากจุดนั้นแล้วก็นำเรากลับมายังที่ที่เป็นจุดดั้งเดิมของเรา
Which means to restore us back to that place of blessing.
คือกู้คืนเราให้กลับมาอยู่ในจุดหรือตำแหน่งแห่งพระพรของพระเจ้าอีกครั้ง หนึ่ง
You know, I really hope that this truth really goes deep into your heart and transforms your life.
ผมก็หวังว่าความจริงอันนี้มันจะฝังลึกลงไปในจิตใจของคุณแล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ด้วย
Actually, what should happen is this: as you believe this truth, the way you see yourself, the way you see your life will change.
คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นน่าจะเป็นแบบนี้ว่าเมื่อคุณเชื่อหรือเข้าใจในความจริงนี้เนี่ยมุมมองที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณมันก็ควรจะเปลี่ยน ไป
This is a powerful, powerful truth.
เพราะว่าตรงนี้คือความจริงที่มีพลังมากๆ
Well, our time is up. We hope that you'll have a fruitful day today.
แต่เวลาของเราหมดแล้วนะครับเราเองก็หวังว่าวันนี้คุณจะได้เห็นพระพรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
We'll see you again. God bless you.
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
We are excited to introduce our two brand new books, New Life in Christ and Guard Your Heart.
เรายินดีที่จะนำเสนอหนังสือใหม่สองเล่มของเราชีวิตใหม่ในพระคริสต์และปกป้องหัวใจของคุณ
New Life in Christ is a simple, practical guidebook for new believers as they begin their walk with the Lord.
ชีวิตใหม่ในพระคริสต์เป็นคู่มือที่เรียบง่ายและใช้ได้จริงสำหรับผู้เชื่อใหม่เมื่อพวกเขาเริ่มต้นการเดินกับพระเจ้า
Guard Your Heart is a daily devotional designed to help you stay rooted in Scripture and build a strong, steady spiritual life.
ปกป้องหัวใจของคุณเป็นหนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวันที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณหยั่งรากลึกในพระคัมภีร์และสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มั่นคง
At this time, the books are available only in Thai.
ขณะนี้หนังสือมีเฉพาะฉบับภาษาไทยเท่านั้น
You can pre-order both books for a donation of five hundred baht or more. A portion of every donation will go toward our ministry building project, The Emet.
คุณสามารถสั่งจองหนังสือทั้งสองเล่มได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการถวายขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ส่วนหนึ่งของทุกการถวายจะนำไปช่วยโครงการการก่อสร้างอาคารพันธกิจของเรา The Image
And here's something special. The first one hundred pre-orders will receive a signed copy from Pastor Nathan.
และพิเศษสุดผู้สั่งจอง หนึ่งร้อย คนแรกจะได้รับหนังสือพร้อมลายเซ็นจากอาจารย์นาธาน
If you pre-order today until twelfth December twenty twenty-five, we will ship Guard Your Heart by twenty-second December twenty twenty-five.
หากคุณสั่งจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพัน ยี่สิบห้า เราจะจัดส่งหนังสือเล่มแรกปกป้องหัวใจของคุณ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า
And New Life in Christ will be shipped by twelfth January twenty twenty-six.
และหนังสือเล่มที่สอง ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ภายในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก
We want to thank you for your support. Our prayer is that these books strengthen, equip, and bless many, many lives.
ขอบคุณสำหรับการถวายของคุณ เราขออธิษฐานว่าหนังสือทั้งสองเล่มนี้จะช่วยเสริมสร้าง ตระเตรียม และเป็นพระพรให้แก่ผู้คนอย่างมากมาย